ถ้าเจอห้องล็อกบอกด้วยนะครับ
เสียงอะไรอ่ะ
ห้องล็อก
ห้องชาวล็อก
ผี มา
มันเข้าไปไหนเนี่ย
หรือว่าเราควรจะเอาแพะไปเผาก่อนแล้วมันอาจจะสปอนทีหลังหรือเปล่านะ
ไม่รู้สิครับ
ไว้
เว้ย
Surprise! ไม่มีหนูเลยอ่ะ
นี่ฟิวนี่
ตื่นเต้นแจ็คกี้ แจ็คกี้ตื่นเต้นเลย
ลักกี้ ตื่นเต้น
เข้ามา
แจ็คกี้นั่นใครน่ะแจ็คกี้
ช็อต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 
ช็อตได้แล้วแจ็คกี้
ให้เขา stun
สตันจะดีเหรอแจ็ค
เขาไม่ stun เขาไม่ stun เจ๊กี้
กี้เหรอแจ็คกี้
ทำไมเขาไม่ stun น่ะ
เขาไม่ stun เจ๊กี้ เขาไม่ stun เจ๊กี้ เจ๊กี้
แจ็คกี้
เฮ้ย
เจ๊กี้
หนีแล้วปูหนีแล้ว
พี่ไอตก พี่ไอตกไปไหนแล้ว
โอ้ย แจ็คกี้ เขาอยู่หน้าประตูแจ็คกี้ลงรูกันไหม
เราต้องลงรูกันค่ะ
ลงรูเลยครับล
ลงไปเลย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 ปูดูแลตัวเอง
ลงรูเลยค่ะ
งรูเลยครับ
ปูดูแลตัวเองลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
นั่นแหละคนนั้นแหละที่
เอ๊ะตรงนี้มันคือตรงไหน
luxia เห็นแล้วคุณปู้มองไม่เห็นคนนั้นเลย
เอ๊ะไม่เห็นได้ยังไงกันนะ
ว้าว
พี่ตกไปก่อนพี่ตกไปก่อน ไปก่อน
มันจะเป็นอะไรอ่ะ
มาครับตามมาตามมาตามมานี่เดินถอยหลังโชว์เดินถอยหลังโชว์
มัน มัน
นี่เดินถอยหลังโชว์
มันจะเป็นอะไรอ่ะมันทำไมอ่ะมันยังไงอ่ะมันอะไรอ่ะมันทำไมอ่ะมันอะไรอ่ะแล้วมันทำไงอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะมัน
เอ๊ะ ใจเย็นๆครับใจเย็น เอ๊ะเมื่อกี้ผีโผล่มาไหม
ไม่เห็นนะ
หรือผมเดินถอยหลังชนมันทะลุไปแล้วอะเอ๊ะมันไม่ได้เปิดตัวตรงนี้เหรอจำผิดว่ะจำผิด
โอ้ลุ้นตั้งนาน
เฮ้ยแต่ว่า ได้ถังมาแล้วนะครับเอาถังไว้กองไว้ถังสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อะไรพวกนั้นพูดไปด้วยแหละไปกันทุก
อุ้ย
ไปด้วยไอ้
คนนี่แหละไม่ไหวแหละ
ไปด้วย
เปิดประตูยังไง
เขายังไม่มา
ไม่เอากลัว
โถเอ้ย
มันไม่ชำนาญไงกลัวมากกว่าผีมอลลี่อีก
ห้องอ่านหนังสือแถวนี้หรือเปล่านะ
เปิดให้ครบทุกห้องเลย
ห้องอันนี้ห้องสมุดอีกแล้วอ่ะอะไรวะเนี่ยงง
อ๋อ
มันต่อกันหรือเปล่าคะ
เอ๊ะแล้วห้องอ่านหนังสือคืออันไหนอ่ะ
อันนี้คือห้องอะไร
ถ้าเจอห้องล็อกบอกด้วยนะครับ
เสียงอะไรอ่ะ
ห้องล็อก
ห้องชาวล็อก
ผี มา
มาจริงเหรอ
ผี
อ้าวไปไหนกันแล้ว
มาจริงไหมเนี่ย
จริง
เชื่อนะเนี่ย
จริงเขาเดินย่างเท้าอยู่ข้างล่าง
มี
เขาเดินย่ำต๊อกเหมือนตอนแรกที่เราเจอใช่ไหม
โนเนียเก็บไอ้นี่ยังอ่ะทาน
มีถาดอีกอันหนึ่งด้วยนะครับ
ผ่านไหนอ่ะอ๋อนี่
เนี่ย อ้าวแพ้หลุด
อ้าว
ไม
อ้าว่
อ้าวนี่นี่นี่อ่ะนี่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 
คุณปาปูจีจีจีอ่ะ
แพะหลุดว่ะมันดิ้นหลุดได้ด้วยเหรอเนี่ย
แพ้หลุด
กดถ่านกดถ่านแล้วมันหลุดอ่ะ
ตรงนี้ก็มีฐานโอ้ปุ๊กก็ไม่คิดว่ามันจะหลุดผีอยู่ชั้นล่างอ่ะ
อ๋อ เอ๊ะเอ๊ะ มีข้างล่างไหนอะมันมีทางลงสองฝั่งนะครับรู้สึก
แล้วเราต้องลงยังไงให้ไม่เจอเขาเพราะตอนนี้ได้ยินเสียงเขาด้วยอ่ะ
เอ๊ะ ลงอีกฝั่งที่เขาไม่อยู่ มันเข้าไปไหนเนี่ย
หรือว่าเราควรจะเอาแพะไปเผาก่อนแล้วมันอาจจะสปอนทีหลังหรือเปล่านะ
ไม่รู้สิครับ
โอ๊ย
Surprise!
ผมนี่ดิฟเลยครับ เกือบจูบอีกแล้วไหมล่ะ เอ้ย
พี่โตบอกเขาไปสินี่ไงกุญแจ
เฮ้ยตรงนี้เปิดได้ยังไม่เคยมามาก่อนเฮ้ยกุญแจ
ไอ้ก็
ห้องสมุดเจ็ด
โอ้ ย แล้วนี่กุญแจอะไรอ่ะ
ห้องสมุด
ห้องดูทีวี
ห้องสมุดค่ะ
ทีวีคือตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวห้องสมุดอยู่ไหนห้องสมุด
ห้องสมุดอยู่ชั้นบน
นี่ห้องสมุดอยู่
ห้องสมุดอยู่ชั้นบนแต่ว่าเขาอยู่ตะกี้เราไปเจอเขาตรงไหนอะเราจะไม่จ๊ะเอ๋
ไม่รู้ครับขึ้นข้างบนกันเถอะ
ขึ้นเลยค่ะ
ไปเลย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 อย่าช้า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 
ขึ้นค่ะขึ้นค่ะขึ้นค่ะ ค่ะขึ้นค่ะ
ห้องสมุดอยู่ตรงไหนนะ
ได้เลยค่ะ ห้องอยู่ตรงนี้ค่ะ
เอ๊ะอ๋ออ๋อนี่
นะ เอ๊ะ
ตรง
อ๋ออ๋อ
ใช่ไหมนะ นะ
อ๋อเดี๋ยว
เอาเลยเอ๊ะ
อันนี้นี่เปิดได้แล้ว
อ๋อพี่ไอโตอยู่ไหนอะ
ตรงไหน ตรงไหนอะ
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
ไหนอะ
ตรงนี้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 นี่
อ่ะอันไหนอะ
ตรงนี้
นี่นี่นี่ข้างหลังข้างหลังนี่นี่นี่
อ๋อ โอเค
นี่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 